สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ ล่าสุด ล่าสุด นะคะ มาเช้าได้เฮ็ดคลิปนะคะ เฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ เฮ็ดคลิปโปรโมทเพลงเพชรชาวดินนะคะ เพลงประกอบละครภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ที่เพิ่งฉายไปหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็เพลงเพิ่งปล่อยมื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยนะคะ ปล่อยตอน 8 โมงเช้า เพชรชาวดินปล่อยตอน 8 โมงเช้า แต่ว่าตอนนี้ เพลงมาแรงอันดับที่ 19 ติดมาแรงอันดับที่ 19 แล้วนะคะ นี่ ติดมาแรงอันดับที่ 19 แล้ว นี่นะคะ แฮชแท็กอยู่นี่ เดี๋ยวๆ กล้องก็บ่เห็น นี่นะคะ แฮชแท็กอันดับที่ 19 มาแรงนะคะ เพิ่งปล่อยไปหว่าง 8 โมงเช้า เนี่ย 8 โมงเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะนับก่อนจักชั่วโมง 8 โมงเช้า 9 โมง 10 โมง 11 12 5 ชั่วโมงติดอันดับ มาแรง เพลงมาแรง พี่น้องคะ เดี๋ยวไปส่องเฟซพ่อโจอีกก่อน เบิ่งความเคลื่อนไหวนะคะ <laughs> เออ นี่ไง เห็นไหม อุ้ย พ่อมันแซงเมื่อกี้เลยนะคะ อุ้ย เขามาส่องพอดี <laughs> ทันทุกเหตุการณ์ ปภาดานะคะ พ่อโจเพิ่งโพสต์เนี่ย เมื่อสักครู่นี่ นี่นะคะนี่ เมื่อสักครู่เลยเด้นี่ <laughs> เขามาส่องพอดีนะคะ ก็เลยเห็น อยากให้ทุกคนไปฟังดนตรีเพชรชาวดิน โดยเฉพาะพาร์ทเครื่องเป่าที่มีการออเคสเตรชันจากตำราพระเจนดุริยางค์ ตั้งแต่ดนตรีคือเริ่มต้นอีหล่าก็มักแล้วนะคะ ตั้งแต่เกริ่น นี่กำลังแกะเนื้ออยู่นะคะ เพิ่งหัวแต่สิจำท่อนเกริ่นได้นะคะ เพราะว่าทั้งถ่ายคลิปนำ แล้วก็ทั้งมาแกะเพลงนำนะคะ ก็พยายามเฮ็ดให้มัน balance กันอยู่ connect กันอยู่นี่ นี่ หว่าง 30 นาทีที่แล้ว อันนี้ก็คือ 30 นาทีที่แล้วนะคะ เปิดฉากที่ 25 มาแรง กำลังไต่อันดับลงมาเรื่อยๆ เพชรชาวดิน ฟังเพลงจบ อย่าลืมไปดูหนังต่อครับ คายอ้อนะคะ อย่าลืมคายอ้อนะคะพี่น้องค่ะ 30 นาทีที่แล้วอยู่ 25 ละเมื่อกี้เห็นโพสต์ไผนี่แหละค่ะว่าอยู่อันดับที่ 20 แล้วบาดนี้อีหล่าก็เลยเข้าไปส่องเบิ่งใน YouTube นะคะ อยู่ในนั่นแหละค่ะ ว่าเพลงเพชรชาวดินนี่ติดอันดับที่เท่าใด แล้วก็อยากรู้ว่าคนยอดวิวล่าสุดนี่เท่าใดนะคะ แล้วขึ้นติดมาแรงอันดับที่ 19 นะคะ อีหล่าก็เลยเปิดคลิปถ่ายคลิปเลยค่ะ <laughs> เนี่ยตอนนี้ 127,451 ยอดวิวนะคะ จำนวนที่กดไลค์นะคะ 20,000.8 นะคะ เอากล้องนี่นะคะนี่ ประทับใจหลาย ยอดวิวก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ 130,000 แล้ว อุ๊ย 130,000 แล้ว 130,837 ยอดดู แรงมาก เมื่อกี้เพิ่ง 120,000 เนี่ยค่ะ ไวแฮง เมื่อกี้เพิ่ง 120,000 กดรีใหม่มาหันเป็น 130,000 ล่ะ ว้าย บ่ทันพอคาวนะคะ 131,031 คนเบิ่ง อุ้ย เลขแหม เอาคราวเดียวหนึ่งได้ค่ะ ขึ้น 1,000 วิว เอาขึ้นเลิศแท้ เนี่ยต้องไปฟังเกริ่นนะคะ เกริ่น เกริ่น มักเกริ่นแฮงนะคะ เป็นสาวบ้าน นี่เด้ คลิปมาเช้านะคะ ที่อีหล่าเฮ็ดไปแล้วนะคะ คนเบิ่ง 2,600 นะคะ สำหรับถ้าฝากไว้นะคะ พี่น้องคะ ถ้าผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไปเบิ่งคลิปที่ลงก่อนหน้านี้ให้นำแหน่เด้อค่ะ ให้อีหล่าได้มียอดวิวนำนะคะ จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปที่อีหล่าเฮ็ดออกมานี่ก็คือตั้งใจอีหลีนะคะ ตั้งใจ อยากโปรโมทนำค่ะ โปรโมท กำลังแกะเนื้ออยู่ค่ะตอนนี้ ปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกศิลป์แสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำ หลบใจที่ช้ำ มายืนจับไมค์ จับไมค์ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน เพชรชาวดินคิดได้จั่งใดอะ ชื่อเพลงไหมคะ ม่วนนะ เป็นสาว เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้า บ่ลืม บ่ลืมปลาร้า บ่ลืมบ้านนา บ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกศิลป์แสดงกล่อมใจ อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งยอดวิวล่าสุดก่อนนะคะ เพิ่งผ่านไปบ่กี่นาที แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเบิ่งยอดวิวอีกก่อนว่าขึ้นบ่ เอาบ่ทันขึ้นนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ปล่อยวันแรกก็ติดมาแรงแล้วนะคะ เพิ่งปล่อยไป 4 ชั่วโมงเองนะคะ ติดมาแรงแล้วแบบ ยินดีด้วยนะคะ ดีใจนำนะคะ พี่น้องคะ ฝากไปฟังผลงานเพลงนี้นำแหน่เด้อค่ะ เพลงเพชรชาวดินนะคะ เป็นเพลงประกอบละคร เป็นเพลงประกอบหนังภาพยนตร์คายอ้อนะคะ ที่ฉายไปแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดได้ฟังเพลงนี้แล้วก็รีวิวให้ฟังนำแหน่เด้อค่ะ ว่ารู้สึกจั่งใด มักบ่นะคะ ก็บอกคือเก่าล่ะค่ะ คือบอกคือคลิปว่าหั้นล่ะ ก็อยากถามความรู้สึกพ่อแม่ FC นะคะ ว่าประทับใจบ่ มักบ่นะคะ มักดนตรีบ่ แต่สำหรับอีหล่านะคะ คือมักนะคะ มักตั้งแต่เกริ่นเลย ตั้งแต่เกริ่นจนฮอดตอนฮ้องนะคะ มักเบิดเลยนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน OFFlClAL ให้นำแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายทอดคลิปดีๆออกมาให้พ่อๆแม่ๆ FC เบิ่งนะคะ พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย